กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันที่ อี พี ที่สิบสองแล้วค่ะพี่ วันนี้นะคะหนูก็มีพระมาให้เลือกชมทั้งหมดแปดองค์นะคะพี่ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องบารมีพระเครื่องด้วยนะคะพี่ อ่า ซื้อง่ายขายคล่อง ทักหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยนะพี่นะ ฝากกดติดตามกดถูกใจและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ทุกครั้งนะคะพี่ใครสำหรับใครที่เป็นลูกค้าเก่านะคะ เดี๋ยวหนูจะกดลิงก์ส่งให้ในไลน์ส่วนตัวอีกทีนึงนะคะพี่ อ่า ใครไวใครได้นะ หนูลงคลิปไม่เกิน สิบโมงเช้าของทุกๆวันนะพี่ ส่งพัสดุไม่เกินบ่ายสาม ถ้าใครยังไม่โอนหนูยังไม่ ส่งของให้นะคะพี่ หรือถ้าใคร เก็บปลายทาง ถ้ามียอดเก็บเงินปลายทางหนูแจ้งก่อนเลยนะคะพี่ว่าหนูเก็บบ้านละห้าสิบบาท ถ้าเก็บเงินปลายทาง รบกวนรับพัสดุหรือ ระบุเบอร์โทรที่ชัดเจนและถูกต้องให้หนูด้วยนะพี่นะ เวลาที่พนักงานจัดส่งพัสดุให้จะได้ ของถึงเร็วรวดเร็วทันใจพี่ๆได้เลย ทุกคนทุกทุกทุกคนนะคะ พระของหนูนะคะ เป็นพระบ้านๆเก่าๆ เป็นของสะสมของคุณตานะ ตอนนี้ท่านอายุ จะแปดสิบแล้วทุกคน เอาเป็นว่า อันนี้คือของเก่าเก็บสะสมของคุณตา แล้วก็พระตรงปกทุกองค์ สำหรับพี่ๆที่ได้พระไปแล้วขอบคุณขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาเลือกชมและ ดูช่องบารมีพระเครื่องนะคะ วันนี้ก็มีมาให้เลือกชมหลากหลายอีกเช่นเคยค่ะพี่ อ่า คู่พระคู่ปลาด้านบนนะคะ เป็นปลาเงินปลาทอง อันนี้หนูไม่ได้ปล่อยนะพี่ มีทักหรือโทรมาหลายคนมาก อันนี้เป็นปลาเงินปลาทองของหลวงพ่อเงินนะคะพี่ บอกเลยว่าสวยมาก แต่ว่าไม่ได้ปล่อยนะ โอเค เรามาเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะพี่ วันนี้นะคะ หนูเปิดอยู่ที่องค์ที่หนึ่ง องค์ที่สอง เปิดอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ มีค่าส่งบ้านละห้าสิบนะพี่นะ วันนี้นะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันเลย หนูเปิดอยู่ที่องค์ละห้าร้อยบาทนะพี่นะ มีค่าส่งบ้านละห้าสิบบาททุกองค์นะคะพี่ F ซี เอฟ องค์ไหน อี พี นี้ อี พี ที่สิบสอง สามารถ แคปหรือโทรมาได้เลยว่า อี พี ที่สิบสอง องค์ที่หนึ่ง องค์ที่สอง ราคาเท่าไหร่พี่ แจ้งหนูได้เลยนะคะ มา เรามาเริ่มกันเลยนะพี่นะ องค์แรกนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูเลย อันนี้น่าจะเป็นสมเด็จนะคะพี่ แต่ไม่รู้ว่าปีไหน ลักษณะเป็นแบบนี้นะพี่ คลิปหนูทุกคลิปพยายามที่จะซูมให้ดูเนื้อให้ชัดที่สุดนะคะพี่ เพราะว่าบางทีทักมาอาจจะยัง ไม่สะดวกที่จะส่งรูปเลยนะพี่ เพราะว่า นี่ อ่ะ ซูมให้ดูเนื้อ แบบนี้นะพี่นะ พระเก่าๆเดิมๆของคุณตานะคะ เนื้อเป็นแบบนี้เลยให้ซูมไปใกล้ ฐานนะคะลักษณะเขาเป็นอย่างนี้นะพี่ ชัดมากถ้าของใครไม่ชัดนะคะหนูว่าน่าจะเป็นเพราะอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า เปลี่ยนให้เป็น ห้าจี นะคะพี่เวลาดูแล้วก็กดตรงกดปรับขนาดเขาเรียกอะไรนะความชัดได้มันจะมีให้เราเลือกอยู่นะพี่นะลองลองเล่นอยู่ที่หน้าจอสำหรับใครนะคะที่ไม่มีไลน์นะสามารถโทรมาได้เลย โทรมาหาหนูได้เลยนะคะพี่แม่ค้าชื่อโบนะคะ อยู่จังหวัดพิจิตรแม่ค้ามีตัวตนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่ส่งพัสดุจริงพระตรงปกทุกองค์นะคะรอรับพัสดุได้เลย ซื้อง่ายขายคล่อง อ่าองค์นี้นะหนูเปิดอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะพี่นะมีค่าส่งบ้านละห้าสิบบาท ทักมาได้เลยนะคะ ไปกันต่อที่องค์ที่สองเลยนะพี่ไม่รีรอแล้ววันนี้นะคะไปกันเรื่อยๆอ่ะองค์นี้แบบสวยมากอ่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะพี่หนูไม่แน่ใจว่าพระอะไร เก่าเก็บจริงๆนี่นะคะลักษณะรูปร่างเป็นอย่างนี้ ซูมให้ดูเนื้อใกล้ๆค่ะนี่ เป็นอย่างนี้นะพี่นะ องค์นี้หนูก็เปิดอยู่ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะสำหรับใครที่ ไม่สะดวกโอน แจ้งหนูได้เลยนะพี่ แต่ขอให้รับสายพนักงานรับพัสดุหนูก็พอนะห้ามเทหนูนะคะ เอฟ ไปแล้วคือถ้าเทก็ หนูขอแบ็คลิสต์เลย ไม่ซื้อขายกันอีกเลยนะพี่นะ ทุกคนที่โทรมานะหนูเมมเบอร์ไว้หมดเลยนะพี่ องค์ต่อไปนะคะองค์ที่สามองค์ที่สามกับองค์ที่สี่นี่หนูเปิดอยู่ที่องค์ละ หกร้อยบาทค่ะพี่องค์นี้เป็นหลวงปู่หมุน ใช่ไหม เดี๋ยวหนูอ่านก่อนใช่ไหมคะเขาอ่านว่าหลวงปู่หมุน หลวงปู่หมุนหรือหลวงปู่มุ่นนะ เผื่อเป็นนามของใครนะคะก็ เรา อาจจะไม่ได้รู้จักชื่อพระทุกองค์นะคะพี่นี่ลักษณะเขาเป็นอย่างนี้นะพี่ หนูซูมให้ดูเนี่ยแล้วเขาก็มีเหมือนจีวรหรือเปล่าคะ จีวรหรืออะไรสักอย่าง เป็นพระของคุณตานะคะพี่นี่ ถ้าสนใจนะคะองค์นี้องค์ที่สาม เปิดอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะคะพี่ วัดป่าหนอง หอม เหมือนเขาตอกโค้ดอะไรสักอย่างนะ อ่าอำเภอ หรือเปล่า หรืออาจารย์วัฒนา นคร ลักษณะหลักด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะพี่ อันนี้ด้านหน้า เผื่อถูกใจเป็นทางของใครนะสามารถทักมาหาหนูได้เลยนะพี่นะ องค์ต่อไปนะคะพี่ เป็นเอ่อ หลวงปู่ทิมอันนี้ของคุณตา อ่า เหรียญก็ตามรูปภาพเลยนะคะพี่ ตามคลิปเลยอ่ะด้านหลังเป็นอย่างนี้นะพี่นะ ขนาดก็อันนี้เป็นเหรียญเลยเหรียญใหญ่พอสมควรนะคะนี่ ขนาดประมาณนี้ ก็ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะองค์นี้เปิดอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะพี่อันนี้ ลักษณะ ได้มาแบบนี้นะ นี่ค่ะพี่ เผื่อเป็นทางของใครนะคะสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ ด้านหลังนะ บ้านละห้าสิบบาทนะคะพี่ค่าส่ง หนูส่งแฟลตให้นะคะพี่ อ่าเราผ่านกันไปสี่องค์แล้วนะคะเหลืออีกสี่องค์ ต่อไปองค์ที่ห้านะคะเปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่องค์นี้ อันนี้เป็นเหรียญของ หลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะคะพี่เป็นเหรียญคู่อย่างนี้ ดูให้หูดูตรงหู เป็นอย่างนี้นะคะอ่ะซูมให้ดูชัดๆเลยพี่อ่ะนี่ ชัดมาก นี่นะคะด้านข้างอันนี้ด้านหลังเป็นยันค่ะพี่ เป็นยันแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ซูมให้ดูแบบชัดๆลักษณะเหรียญเป็นแบบนี้นะคะ องค์นี้เปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่องค์ที่ห้าองค์ที่ห้าเปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ถ้าใครสนใจสามารถโทรหรือแอดไลน์มาได้เลย ต่อไปนะคะหลายคนถามหาหลวงพ่อเงินเพราะว่าหนูเป็นคนพิจิตรเนาะหนูมีนะพี่เดี๋ยวหนูจะค่อยๆเดี๋ยวพี่ติดตามหนูไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวหนูจะทยอยทยอยลงมาให้นะคะ องค์ที่หกนะคะองค์นี้หลวงพ่อเงิน อันนี้น่าจะเป็นจอบนะพี่ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะ ปีหนึ่งห้านะคะองค์นี้เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่ บวกค่าส่งห้าสิบบาทบ้านละห้าสิบบาทนะคะหนูเป็นคนเปิดแต่พี่เป็นคนปิดนะคะพี่หนูเปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางแต่แนะนำให้ รับสายพนักงานด้วยนะคะพี่เพราะว่าเห็นใจพนักงานสายส่งเนาะ เขาต้องโทรหาเราทุกครั้งแต่ถ้าพี่สนิทกันกับพนักงานก็อยู่ที่พี่คุยกับพนักงานนะคะ ซูมให้ดู พระพิจิตรค่ะพี่อันนี้ หลวงพ่อเงิน เผื่อเป็นทางของใครนะคะใครตามหาอยู่นะคะ องค์หนูองค์นี้องค์ที่หกนะพี่หนูเปิดอยู่ที่ แปดร้อยบาทค่ะหลวงพ่อเงิน ทักมาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่เคย ซี เอฟ กันไปแล้ว ได้พระตรงปก แนะนำให้พี่ๆช่วยทิ้งเครดิตว่าได้พัสดุตรงปกไหมนะคะ แต่หนูกล้าการันตีตัวเองเลย confirm ตัวเองเลย ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าพัสดุหนูตรงปก พระหนูตรงปกทุกองค์ที่เอาลงคลิปและส่งให้พี่ๆนะคะ องค์นี้นะคะ องค์ที่เจ็ดนะคะ องค์ที่เจ็ดกับองค์ที่แปดหนูเปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะพี่ องค์ที่เจ็ดกับองค์ที่แปดเปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะ องค์นี้เป็น หลวงพ่ออะไรนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ พระอาจารย์หนู สิริอายุได้แปดสิบ หกหรือเปล่าคะ จังหวัดราชบุรีนะคะ ในปีสองห้าสองสี่นะ อยู่ใน อ่ามันต้องซูม โอเค นี่นะคะพี่ ลักษณะเขาเป็นอย่างนี้ เลี่ยมมาเรียบร้อยเลยค่ะพี่ ด้านหลังนะคะ เป็นนี่ แบบนี้เลย หนุมานพี่ สวยมากเลยนะคะ องค์นี้ มีปั๊มว่าชอหนึ่งลออด้วยนะคะ ด้านหลังเป็นหนุมานแบบนี้นะคะ แล้วก็มียันตรงหนุมาน อันนี้หนูพยายามที่จะซูมให้ดูให้ชัดที่สุดแล้วนะคะพี่ เพื่อที่จะแบบ ไม่ต้องขอรูปภาพเพิ่มเติมกันก็ได้ อันนี้คือซูมให้ดู และสินค้าหนูตรงปกทุกองค์นะพี่นะ ไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีหลอกค่ะ ไม่มีหลอกขาย เราเดินทาง เราเดินทางสายนี้แล้วความซื่อสัตย์สุจริตนั่นคือสิ่งสำคัญค่ะ ที่จะให้หนูอยู่ต่อ ทางนี้ได้ องค์สุดท้ายนะคะ พี่เป็น หลวงพ่อกรวย อันนี้สวยมากเลยพี่ เลี่ยมกรอบให้พร้อมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ก็เปิดอยู่ที่ เก้าร้อย บาทเช่นกันค่ะ มีค่าส่งบ้านละห้าสิบบาทนะพี่นะ ด้านหลังเป็นยันอย่างนี้นะคะ มีกรอบให้ อ่ะ สวยมากเลยนะคะพี่ อันนี้หลวงพ่อกลวย เผื่อใครตามหา วันนั้นมีหนูลงไปแล้วหนึ่งองค์นะคะพี่ วันนี้มีมาให้อีกหนึ่งองค์นะคะพี่ ทักมากันหลายคนเลยแต่ว่าไม่ทัน เพราะว่าปิดไปแล้วนะคะ อันนี้ อ่า ซูมให้ดูสวยมาก ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจองค์ไหนสามารถทักมาหาหนูได้เลย วันนี้มีให้เลือกชมแปดองค์นะคะพี่ หนูลงคลิปไม่เกินสิบโมงเช้าของทุกๆวันนะคะ ถ้าวันไหนมีอุบัติเหตุก็ มีวันหยุดคือวันอาทิตย์นะคะ พี่วันอาทิตย์ก็ลงเช้าหน่อยประมาณเจ็ดโมงหกโมง เพราะว่าอัดคลิปเสร็จก็ลงเลยแล้วก็ จะได้ รอรับสายพี่ๆ มีโทรมาทั้งวันเลยนะพี่นะ หลายๆ อี พี ที่ผ่านมาก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่กดติดตามกดถูกใจช่องบารมีพระเครื่องนะคะ หนูมีพระเก่าๆเก็บสะสมทั้งของคุณปู่แฟนแล้วอันนี้ของคุณตาหนูนะคะ ฝากพี่ๆคอยกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วย ถ้าใครสนใจองค์ไหนนะพี่นะ สามารถแอดไลน์มาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ชื่อน้องโบนะคะ พี่ๆเมมชื่อหนูไว้ด้วยนะคะ น้องโบบารมีพระเครื่องนะคะพี่ แม่ค้าอยู่จังหวัดพิจิตร มีตัวตนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยค่ะพี่ ย้ำให้อีกทีหนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะพี่ หนูทำงานประจำด้วยนะพี่ หนูมีวันหยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียวค่ะ ก็ถ้าโทรมาแล้วไม่รับสายเดี๋ยวหนูโทรกลับหาแน่นอน ถ้าโทรมาแล้วไม่รับสาย ถ้าพี่สะดวกแอดไลน์ แอดไลน์มาแล้วก็ทักทิ้งไว้ได้เลยค่ะ หนูอ่านไลน์ได้ตลอดเวลา แล้วก็ช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแล้ว เข้าหน้าฝนดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ พี่ๆ ถ้าพี่ๆสนใจองค์ไหนสามารถโทรมาหาน้องโบได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ